แซ่บ พลาซ่า
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ะพวกเรา
ะ
แซ่บพาซ่า
แซ่บพาซ่า
รายการนี้ถ่ายทำภายใต้มาตรการของ Universal Prevention ครับ
และมีมาตรการป้องกันความเสี่ยงสำหรับกลุ่มเสี่ยง 608 อย่างเคร่งครัดค่ะ
พวกเราทำการถอดแมสตอนอยู่ในรายการจบรายการใส่แมสตามปกติและทีมงานทุกท่านใส่แมสทุกคนเลยครับ
พวกเราทุกคนนะคะได้ตรวจ ATK ผลเป็นผ่านเรียบร้อยกันทุกคนค่ะ
เอาละครับวันนี้คุณแพมมีอะไรมาแจกไปชมกันเลย
วันนี้รอแจกของรางวัลเหมือนเดิมเลยนะคะผู้โชคดีต้องรีบรับสายเลยนะคะเพราะของรางวัลในวันนี้เป็นเตาไฟฟ้าอเนกประสงค์ 2 in 1 ไปเลยค่ะใครอยากลุ้นรับของรางวัลนะคะง่ายๆสแกน QR code ตรงนี้นะคะส่งชื่อนามสกุลเข้ามาได้เลยค่ะส่วนไทยแซ่บในวันนี้ถ้าพูดถึงจังหวัดพังงาหลายคนต้องนึกถึงภูเขาโตๆทะเลสวยๆแต่จริงๆแล้วจังหวัดนี้นะคะยังมีของดีอีกเพียบจะมีอะไรบ้างไปชมกันเลยค่ะ
ไทยแซ่บ
แร่หมื่นล้าน บ้านกลางน้ำ ถ้ำงามตา ภูผาแปลก แมกไม้จำปูน บริบูรณ์ทรัพยากร ใครที่กำลังมองหาสถานที่ท่องเที่ยว unseen ทะเลสวย น้ำใส หนึ่งในนั้นคงหนีไม่พ้นจังหวัดพังงา ที่นี่เขามีสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆ ให้นักท่องเที่ยวได้พักผ่อนหย่อนใจ ดื่มด่ำไปกับธรรมชาติที่สวยงาม หากใครที่มีแผนที่จะมาเที่ยวที่นี่ แนะนำให้แวะมาเช็คอินกันที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์ อุทยานแห่งชาติอ่าวพังงา ถ้ำพุงช้าง หรือจะเป็นพิพิธภัณฑ์เมืองพังงา ส่วนของดีของขึ้นชื่อของจังหวัดพังงาที่น่าสนใจ จะมีอะไรบ้าง วันนี้ยกมาให้เลือกช็อปในรายการกันแล้วค่ะ
วันนี้เราอยู่กับคุณกัมปนาทค่ะ ประธานบิสคลับจังหวัดพังงา สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณโจ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
นะครับก่อนอื่นถามก่อนเลยคือยังไงพังงาเรารู้ดีอยู่แล้วทะเลโดดเด่นมากแล้วมี
ครับ
อืม
อย่างอื่นอะไรอีกไหมฮะที่โดดเด่น
นอกจากทะเลแล้วนะครับผลิตภัณฑ์นะครับที่เกี่ยวกับทะเลนะครับก็โดดเด่นมากเช่นเดียวกันครับผมใช่
โอ้โห
เห็นบอกว่ามีอยู่อย่างหนึ่งที่แบบว่าถ้ามาแล้วไม่ได้กินอันนี้
ครับ ครับ
ถือว่ามาไม่ถึง
ใช่ครับผมครับผมก็คือเจ้าตัวเต้าซ้อนะครับ
อะไรคะ เต้า
อืม
นะครับซึ่งเต้าซ้อเนี่ยนะครับเป็นของเขาเรียกว่า
ซ้อ
เมื่อ100กว่าปีที่แล้วนะครับที่ชาวจีนฮกเกี้ยนนะครับเข้ามาปักรากปัก
ครับ อืม
อืม
ฐานอยู่ในจังหวัดพังงานะครับผมแล้วก็มาถ่ายทอดองค์ความรู้นะครับเกี่ยวกับการทำ
อืม
เต้าซ้อครับผม
อ๋อสังเกตเห็นหน้าตาคล้ายๆขนมเปี๊ยะ
อ๋อ
ครับ
มันต่างกันยังไงบ้างคะ
เออ
ครับผมเจ้าตัวเต้าซ้อนนะครับว่าเนื้อแป้งนะครับที่มีความ เขาเรียกว่ามีความกรอบในตัวนะครับแล้ว
อืม
อืม
ในไส้เนี่ยนะครับนอกจากถั่วแล้วมีไส้ไข่เค็มไส้งาดำไส้ต่างๆนะครับมันก็เลยสร้างความแตกต่างในรสชาติครับผม
อ๋อ
นี่เดี๋ยวชิมให้คุณผู้ชมได้รู้รสชาติกันไปด้วยเดี๋ยวลองชิมนิดนึงนี่ค่ะ
ครับ
อยากทราบนะครับคืออย่างที่มีขายเงี้ยมีกี่รสชาติครับตอนนี้
ครับผมมีไส้หวานนะคืรับ
อ ม
ไส้หวาน
มีไส้งาดำนะครับแล้วก็ไส้ไข่เค็มครับผม
อ๋อมี 3ไส้ด้วย
อืม
สามไส้ครับผม
กัน ซึ่งตัวที่พี่ฝนทานไปคือจะเป็นไส้หวานหรือเปล่าพี่ฝน
น่าจะใช่เนี่ยไส้อันนี้เลย
อาครับผมไส้หวาน
อ๋อ นะ
มันจะเหมือนเป็น
ครับผม
รสชาติ
ถั่วข้างในเนาะคล้ายๆอารมณ์ขนมเปี๊ยะแหละค่ะคุณผู้ชมแต่ว่ามันจะมีความนุ่มกว่าแป้งไม่
ครับ
อืม
ได้ร่วนเท่ากับขนมเปี๊ยะ
ครับ
อ๋อเอาจริงๆนะ
ครับ
อืม
เพราะขนมเปี๊ยะปกติเวลาเราแค่หยิบมาบางทีก็ร่วงแล้วแต่อันนี้
ร่วง
ใช่ครับ
คือมัน feel แบบนุ่มกว่าหน่อยนึง
นุ่มกว่า
ครับผม
นะ
และขายยังไงคะกล่องหนึ่ง
เออ
ครับผมณกล่องหนึ่งเนี่ยนะครับราคา35บาทครับผม
อุ๊ยราคาดีด้วย
โอ้โห
ใช่ครับ
ดีมีโปรหรือเปล่าฮะอันเนี้ย
ไม่แพงมีโปรครับผมณวันนี้นะครับของ นันทวันเต้าซ้อนะครับเขาทำมาก็คือโปรโมชันคือ3กล่องร้อย
อ
โอ้โห
อา
า
3กล่องร้อย
ครับผมเฉพาะรายการแซ่บพาซ่าส์นะครับ
ค่ะ
นี่นะครับถัดมา
และ
<laughs>
ของดีที่นอกจากขนมเต้าซ้อแล้วติดทะเล
ครับผมใช่ครับ
ก็ต้องเป็นอาหารทะเลหรือเปล่า feel นั้น
ใช่ครับครับแนะนำนะครับก็คือ
นี่เลย
นะครับเจ้าตัวเขาเรียกว่า
ปลา
ของ
ปลา
ชิงช้างไหมคะ
ปลาชิงช้างนะครับของ
ชิงชัง อ่า
อืม
วันลาบนะครับแบรนด์นี้ก็เป็นคนแบรนด์ดังนะครับ
ค่ะ
ของตำบลเกาไหลจังหวัดพังงาครับผม
ปลาชิงช้างนี่อาจจะไม่คุ้นเคยชื่อจริงๆมันคือปลาอะไรคะพี่โจ
ปากะตะครับผม
ปลากระตากอ๋อเป็นปลาตัวเล็กๆอะเนาะเอามาอบกรอบ
ใช่ครับ นะครับ ใช่ครับ ครับ
มีหลายรสเหมือนกัน
ครับ
เลือกทานได้อันนี้มีประโยชน์เนาะมีแคลเซียม
ครับมีโอเมก้าค่อนข้างเยอะด้วย
ผม
อ้าว
มีโอเมก้าเยอะด้วย
ครับผม
มีประโยชน์แบบนี้ป๊อปปี้ต้องกินแล้วแหละ
จะได้ฉลาดกับเขาบ้างครับ
<laughs>
<laughs> เนาะเพราะเวลาแบบว่าดูทีวีเพลินๆดูรายการเราอย่างเงี้ย
ใช
ทานอาหารอะไรที่มันมีประโยชน์แบบเนี้ยโอ้โฮดี
อืม่
ใช่ครับเพราะปลาชิงช้างนะครับของจังหวัดพังงานะครับก็คือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับในพื้นที่เราเนี่ยวัตถุดิบค่อนข้างสด
ใช่
อ
ใหม่นะครับเพราะฉะนั้นื
ครับ
ม
เนี่ยพอมาทำเป็นวัตถุดิบ
มาอบกรอบเนาะ
เกี่ยวกับ ทางด้านทะเลนะครับมันจะมี
ค่ะ
texture ก็คือมีความหอมของปลาอยู่เนี่ยครับ
หอมไหม
อย่างที่บอกมาถูกหมดเลยครับพี่โจแล้วที่สำคัญไม่คาวด้วยแล้วกรอบ
ครับ
อืม
ครับ
แบบกรอบจริงๆนะ ทานเพลินแบบนี้นะ
ค่ะ
ครับ
ถัดมาข้างๆนอกจากปลาชิงช้างแล้วเป็นอะไรต่อฮะ
ครับผมทางนู้นก็เป็นของเลครับผม
นี่เหมือนเป็น
นี่ก่อนนะฮะ
อา
ปลาแก้ว
นิดนึงฮะ
เอาปลาขอโทษนะครับปลาแก้วก่อนครับ
ไหมคะ
ปลาแก้วนะครับ
ผมปลาแก้วอบกรอบนะครับซึ่งมันเป็นปลามาจากปลาเกล็ดขาวในพื้นที่
อืม อ๋
อืม
จังหวัดพังงาเรานี่เอง
อ ค่ะ
ครับผม
ก็มีเอามาอบกรอบแล้วก็เป็นหลายรสชาติเนาะเห็นบอก
อืม
ครับ
มีเหมือนเป็นต้มยำก็มีเป็นใส่งาก็มีชิมอีกเหรอคะคุณป๊อปปี้
ครับผม ครับ
เพลินนะฮะอร่อย
อ๋ออันนี้เป็นรสดั้งเดิมเนาะที่ป๊อปปี้ทาน
<laughs> ใช่ครับ
อืม
ครับ
กรอบไหม
อันนี้จะมีความกรอบและบางกว่า
อา
ปลาชิงช้าง
ครับ ครับ
feeling ของปลาแก้วจะมีความแบบเพลิดเพลินเหมือนกันนะและกลิ่นจะไม่เหมือนกันอร่อยไปอีกแบบหนึ่ง
ครับ ครับ
ขายยังไงคะอันนี้แบบเป็นซองๆ
ครับ ครับผม ครับลองซองเนี่ยซองละ85บาทครับผม
ซองละ 85เนาะ
อืม
ใช่ครับผม
แต่ซองใหญ่เลยนะคุณผู้ชมกินได้นานแน่นอนมีโปรด้วย
ครับผม
เห็นว่ามีโปรด้วยนะครับเนี่ย
ใช่ครับมีโปรด้วยครับผมก็คือซื้อ4แถม1
อ๋
ซื้อ4 แถม1
นะครับใช่ครับ
อ
อ๋อน่าสนใจนะครับ
อานะครับแล้วก็ส่งฟรีด้วยนะครับ
ส่งฟรีด้วย
ส่งฟรีถึงบ้าน
โอ้โหอยู่ที่ไหนก็สั่งได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมครับผมใช่ครับใช่ครับ
อ่ะน่าสนใจถัดมาฮะนี่เป็นเรื่องของปลาหมึกบ้าง
ครับผม
เด็ดไม่แพ้กันนี่คือยังไงฮะ
ใช่ครับ นะครับแบรนด์นี้นะครับแบรนด์ชื่อว่าของเล
ของเล
นะครับซึ่งเป็นคำภาษาใต้นะครับคือของเป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากท้องทะเลเรา
อ
ครับผมดู
ื ม
สดแน่นอนล่ะ
สดแน่นอนนะครับแล้วก็มาผ่านกับกรรมวิธีให้สะดวกทานนะครับอย่างนี้นะครับปลาหมึกพร้อมน้ำจิ้มครับผมปลาหมึกพร้อมน้ำจิ้มนะครับ
อา
โอ้เดี๋ยวนะมันมีน้ำจิ้มให้มาในซองด้วยเหรอฮะ
อ
ใช่ครับ
เวลาสั่งซื้อไปืโอ้
ม
อะฮะ
น่าสนใจนะ
ครับผม
มีกี่รสชาติครับอันนี้
ครับผมเจ้าตัว
มี original ใช่ไหมครับ
ครับผม
อ
ม
แล้วมีรสีต้
ืม
มยำครับผมแล้วก็
หลายรสเลยนะจริงๆแล้วนะแต่
ใช่ใช่ครับมีหลายรส
รสที่พี่ฝนทานไปคืออะไรครับ
ครับ
เป็นแบบกรอบแล้วเหมือนน่าจะ3รสอะ
อ
คือแบบว่ามันจะ
อืม
า
มีความแบบมีเผ็ดนิดหนึ่งมีหวานหน่อยๆเค็มนิดๆอันนี้เป็นอะไรที่ชอบกินมากอยู่บ้านเวลาดูทีวีเพลินๆต้องหยิบมา
ครับ ครับ นะครับมี ทานปลาก็มีประโยชน์ด้วยนะครับ
เนาะมีประโยชน์
มีประโยชน์
ใช่
จากปลา
ด้วย
ครับใช่
ด้วย
ราคาเนี่ยถ้าห่อเล็กเท่าไหร่ครับ
ครับผมห่อเล็กนี่50 บาทครับผม
ห่อใหญ่แล้วฮะ
ห่อใหญ่ห่อละ100ครับผม
โอ้ยขนาดนี้ต้องมีโปรโมชั่นแล้วแหละใช่ไหมครับพี่
ราคา
<laughs> ครับผม
โจ
เขาก็ดีอยู่แล้วนะ
ราคาดีมากด้วยแต่ต้องมีโปรโมชั่นพี่โจอยากให้
ครับ ครับผมนะครับใน
ก็ยังไงดีฮะซื้อ10แถมดีไหมฮะ
ใช่ครับในตัวนี้นะครับก็คือว่าซื้อ10ห่อนะครับผม
อืม
จากราคา50 บาทนะครับเหลือแค่40 บาทเอง
อ๋
ห่อละ40 บาท
ใช่ครับผมแล้วก็ส่ง
อ
โห
ฟรีด้วยครับผม
นี่
ครับครับ
และเห็นว่าถ้าซื้อห่อใหญ่ก็4แถม1เช่นเดียวกัน
ครับผม
น่าสนใจมากนะอันนี้เป็นเรื่องของปลาหมึกถัดมาด้านหน้าอันนี้เป็นข้าวโรยกับอะไรเหรอครับทำไม
ครับ
ไม่ค่อย
โอ้โฮอันนี้นะครับอันนี้นี่เด็ดมากนะครับเพราะว่า
ผมไม่เคยเห็นนะ อืม
ทุกคนต้องติดใจแน่นอนเราให้นึกถึงอย่างนี้นะครับนึกถึงว่าข้าวร้อนๆนะครับแล้วก็
อืม
อืม
มีปลาเค็มราดบนอะนะครับ
โอ้โ
คลุกข้าว
ค่ะ
ห
นิดหน่อยนะโอ้โฮแบบหวานอร่อยเลยนะครับปลาเค็มเนี่ยทำมาจากปลาอินทรีนะครับ
ค่ะ
อืม
เน้นพร้อมทานนะครับก็คือว่าแกะจากซองเนี่ยฉีกซองแล้วก็ทานได้เลย
ฉีกซอง อ
ทานได้
ครับผ
า
เลย
มครับ
มาในรูปแบบผงโรยข้าว
ใช่ครับ
อืม
อันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าฝนชิมแล้วก่อนเข้ารายการคือ
ผม
เออ
สนใจมากเพราะเป็นคนที่แบบว่าชอบอะไรที่มันเหมือนเวลาเรากินกับแกงอะไรสักอย่างหนึ่งอะแกงส้มเนาะ
ครับ ครับ <chuckles>
เออ
แล้วได้ผงโรยข้าวแบบนี้โรยไปบนข้าวหน่อยนี่มันโอ้โฮเด็ดมาก
ครับ ครับ
เออ
ใช่ครับ
เค็มนิดๆแล้วก็กรอบหน่อยๆดี
ครับผม
ดีนะฮะ
เขาจะมี 2รสนะครับก็คือว่าเป็นรส original ก็คือว่าเป็นรสปลาอินทรีเค็มหลัก
อา
อีกรสหนึ่งก็คือว่าเขาเรียกอะไรนะเป็นรสต้มรสยำ
ครับผม ยำนะฮะ รส
ยำมา
ครับผม
ยำก็คือยำ
เรียบร้อย
รสยำครับผม
มาแล้วต้องลองทานนะถัดมาสุดท้ายนี้อันนี้คือผลิตภัณฑ์อะไรครับอันนี้
อืม
ครับผมตัวนี้นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ของแบรนด์ชื่อว่า Evatis
ค่ะ
อืม
นะครับขอเล่านิดหนึ่งนะครับแบรนด์ Evatis นะครับมาจากคำว่าเอวา
อืม
ซึ่งแปลว่าลมหายใจ
ค่ะ
ครับ
นะครับบวกกับคำว่าออทิสติกก็คือ
อืม
อืม
ว่าเป็นเด็กพิเศษทางด้านออทิสติกครับผม
ค่ะ
อ๋อ
เลยรวมกันแล้วเนี่ยความหมายก็คือว่าเป็นการมอบลมหายใจให้กับเด็กพิเศษ
อ๋อก็
อา
ก็คือราย
คือเพราะรายได้
ครับผม
ได้จากผลิตภัณฑ์เหล่านี้จะมอบ
เรามอบให้ด้วย
ใช่ครับ
ให้กับน้องๆที่เป็นเด็กพิเศษ
ใช่ครับ
นะ
รายได้ 70%เลยนะครับ
ครับ
อืม
นะครับที่จากผลิตภัณฑ์นะครับสามารถเอาเข้าไป ช่วยเหลือในกลุ่มเด็กพิเศษ
น
เอาละ
นะครับและ
ะ
แน่นอนว่าจังหวัดพังงาเป็นจังหวัดหนึ่งที่น่าสนใจมากๆแล้วก็สามารถโทรไปสอบถามได้หรือไปเที่ยวกันได้นะครับวันนี้ขอบคุณคุณโจ
ครับ ใช่ครับ
ขอบคุณมาก
<chuckles> ครับผมขอบคุ
มากๆ
ค่ะพี่โ
ณคร
ขอบคุณเลยครับ
ับ
จ
ขอบคุณครับนะครับ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ส่วนช่วงหน้าครับจะพาคุณผู้ชมไปทานขนมจีบเมืองตรังตบท้ายด้วยของหวานเป็นทอฟฟี่เค้กหน้าเม็ดมะม่วงหิมพานต์จะอร่อยขนาดไหนพักสักครู่ครับ
แซ่บ พลาซ่า แซ่บ พลาซ่า
ช่วยกันแซ่บมาแล้วค่ะ ร้านแรกของเราในวันนี้จากร้าน AMPM Drink ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ
อืม
คือขนมจีบต้นตำรับแท้จากเมืองตรัง
อุ๊ยน่ากินจังเลย
โอ้โหน่ากินมากพี่ฝนแล้วจะบอกว่าจุดเด่นของเขาเนี่ย
อืม
เขาบอกว่าหมูเน้นๆเต็มคำไม่ผืสมแป้งเลยค่ะ
อ ม
ไม่มีมันและที่สำคัญไม่ใส่ผงชูรสด้วย
โอ้โฮต้องชิมแล้วไหม
ต้องชิมแล้วพี่ฝนแล้วเขาบอกว่าร้านเนี้ยเป็นร้านดังในจังหวัดตรังด้วยนะ
<chuckles> อืม แล้วเขามีน้ำจิ้มแบบนี้ด้วย
มีน้ำอันเนี้ยบอกเลยว่าเป็นน้ำจิ้มสูตรของคนตรังจริงๆ ถ้าไปตรังอ่ะน้ำจิ้มจะเป็นแบบนี้
อ
หลายคนือาจจะไม่คุ้นเคยเลยด้วยซ้ำ
ม
รสชาติเป็นยังไงพี่ฝน
อืม
อันนี้ชื่อว่าน้ำจิ้มส้มเจืองนะ
ขนมจีบ น้ำขนมจีบอร่อยมาก คือต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าก่อนเข้ารายการชิมแบบไม่จิ้มไปแล้วก็อร่อยแล้ว
อร่อย
พอจิ้มได้อีกรสชาติหนึ่งมันจะเผ็ดนิดๆหวานหน่อยๆแต่หอมถั่วมาก
ค่ะ หอมถั่วมากโอ้โหเห็นแบบนี้ไม่สั่งไม่ได้แล้วจริงๆนะคะเพราะว่าชุดละ139
อืม
บาทเท่านั้นมีแบบพร้อมืทาน
อ ม
และแบบนี้แพ็คค่ะแพ็คสุญญากาศส่งทั่วประเทศไทยสามารถเอาไปทำเองได้นี่สะดวกสบายมีซาลาเปาด้วยนะคะซาลาเปาของเขาก็คือจะมีไส้หมูสับไส้เผือกแล้วก็มีไส้ถั่วดำถ้าแนะนำเลยนะคะตรงนี้จะมีวิธีการบอกว่าต้องทำยังไงให้แบบอร่อยเหมือนไปกินที่ร้านเองนะคะแล้วก็จะมีทางด้านนี้ค่ะเป็นน้ำส้มคั้นสดๆแล้วก็มีผลไม้ตามฤดูกาลด้วยอันนี้จะเป็นสกัดเย็นมีทั้งน้ำแตงโมสกัดเย็นน้ำ
อ๋อ ค่ะ เนาะ อืม ค่ะ อ๋อ อื ม โอ๊ย ค่ะ
สับปะรดนะคะน้ำมะพร้าวและตรงนี้เป็นชาใต้
โอ้
ใครชอบชาใต้ห้ามพลาดเลยค่ะใครสนใจนะคะวันนี้มีโปรด้วยซื้อครบ500
อืม
บาทรับฟรีไปเลยน้ำแตงโมสกัดเย็นแต่ถ้าซื้อครบ 1,000 บาทนะคะก็คือรับไปเลย2ขวด
อา
สนใจโทรมาเลยค่ะ 0644464151 นะคะ
ค่ะ
ร้านต่อไปจากร้านฮาลาลเบคสตอรี่
อืม
ร้านนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นขนมหวานนะคะที่คนมุสลิมทานได้เพราะว่ามีฮาลาล
อืม ค่ะ
คือจริงๆแล้วอย่างคนมุสลิมอาจจะไม่นิยมทำขนมประมาณนี้แต่ว่าร้านนี้มีครบ
อา อา
ดูสิน่ากินทั้งนั้นเลยที่ขายดีและเป็น signature ที่สุดต้องเป็นนี้เลยค่ะคุกกี้ชีสกระเทียม
โอ้โฮ
แต่ที่เห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยคือเป็นทอฟฟี่เค้ก
น่ากินมาก
น่ากินมากมีมักอันนี้เป็น
มะม่วงหิมพานต์แมคคาเดเมีย
มะม่วงหิมพานต์นะคะ แมคคาเดเมียอุ้ยน่าทานมากเลยอ่ะ
อืม
บอกเลยว่าไม่ใช่คนมุสลิมก็อยากอุดหนุนเพราะว่าของเขาทำน่าทานจริงๆมีขนมเปี๊ยะด้วยนะคะส่วนผสมทั้งหมดทั้งมวลของเขาอะคือคนมุสลิมทานได้อะและที่สำคัญมีนี่ด้วยนะขนมไหว้พระจันทร์ฮาลาล
อา ค่ะ อืม ช่วงนี้ไงเนาะ
ใครสนใจเนี่ยบอกเลยว่าอร่อยนะคะแล้วก็สวยงามด้วยดูเขาทำสิ
จริง
ดูสวยอะ
สีน่ารักรสชาติอร่อยอย่างงี้
อา ค่ะและที่สำคัญนะคะร้านนี้ถ้าใครสนใจอยากจะไปเรียนทำขนม
มีสอนด้วยเหรอ
มีสอนด้วยค่ะ
อ๋อ
อา ถ้าใครสนใจนะคะอย่างแรกเลยคืออยากจะแนะนำตัว signature signature ก็คือนั่นคุกกี้
ค่ะ อืม
ของเขาอะคือมันเป็นคุกกี้ชีสกระเทียมใครที่ไม่ชอบคุกกี้รสชาติหวานๆอยากจะได้แบบว่าเค็มๆปนหวานนิดๆต้องอันนี้เลยจริงๆมันจะไม่เลี่ยนใครสนใจนะคะ
ค่ะ นี่ อาอันนี้เลย ชีสกระเทียม
วันนี้ติดต่อสอบถามนะคะเพิ่มเติมได้เลยที่ 082-052-0510 ค่ะสำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาในช่วงช่วยกันแซ่บแล้วแพมต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
มาครับถึงช่วงเวลาแจกของรางวัลให้คุณผู้ชมแล้ว
แจกกันค่ะ
เอาล่ะเรามาดูกันครับว่าผู้โชคดีในวันนี้จะเป็นใครนะครับ
วันนี้เป็นคุณชนกปกรณ์ค่ะ
นี่นะครับผมเนื่องจากว่าวันนี้นะครับเป็นวันที่31สิงหาคมแล้วพรุ่งนี้ก็ขึ้นเดือนใหม่แล้วถูกไหมครับแต่เราจะให้คุณนะเริ่มทำการส่งรายชื่อเข้าใหม่ได้เลยเพราะสัปดาห์หน้าเราจะรีใหม่ทั้งหมดครับด้วยวิธีการที่ง่ายมากๆแค่สแกน QR code ส่งชื่อนามสกุลเบอร์โทรเข้ามาชื่ออยู่ในกล่องนี้เราล้วงเข้าไปจับได้ชื่อคุณโทรไปแค่รับสายก็รับของรางวัลไปเลยครับ
ค่ะง่ายๆแบบนี้เลยนะคะส่งกันแค่เดือนละ1ครั้งเท่านั้นรายชื่ออยู่ในตู้ตลอดทั้งเดือน
ถูกต้อง
แล้วก็มาลุ้นกันไปดูรายการเราก็แบบว่าคอยดูด้วยว่าอุ๊ยวันนี้จะเป็นเราหรือเปล่ารับแล้ว
ดูเพลินๆอุ้ยรับสายแล้วด้วย
สวัสดีค่ะคุณชนกปกรณ์โทรจากรายการแซ่บพาซ่านะคะ
ครับผม
พี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
พิษณุโลกครับ
พิษณุโลกนี่ส่งชื่อมาในรายการแซ่บพาซ่าด้วยตัวเองหรือแฟนส่งให้จ๊ะ
ส่งเองครับผมส่งลายนิ้วมือนะครับ
ส่งเองชัดเจนขนาดนี้งั้นรับไปเลยค่ะเตาแม่เหล็กไฟฟ้าจากสมาร์ทโฮ
เย
ม
้
ยินดีด้วยนะคะพี่
ครับ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวยังไงทีมงานติดต่อกลับไปแล้วเดี๋ยวส่งรางวัลให้ถึงบ้านเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ เอาละครับพอรายการเราจบนะครับละครติดตามมายาวครับกับละครบ่ายจำเลยรักครับและละครเย็นไอ้ข่อยฮักเจ้า
และคืนนี้ค่ะกับคือเธอนะคะสนุกเข้มข้นมากๆจริงๆห้ามพลาดเลยค่ะ
วันนี้เวลาของพวกเราหมดลงแล้วครับ
วันนี้พวกเราแซ่บพาซ่าสวัสดีค่ะ
แซ่บพาซ่าสวัสดีครั บ
แซ่บ พลาซ่า